เสร็จแล้วค่ะ คุณยายดอน เพิ่นว่าเอาบางๆเด้อยกสูงๆบางๆมันฮ้อน มันฮ้อนพุ่นน่ะ บางๆบางๆ
อัน ยายอยากฝันขึ้นแต่ฝันในงูนะ
อืมเกี่ยวความฝันให้ฟังพุ่นน่ะ
มันมีโชค
มีแห้งหัวบ่ยาย
มีแห้ง
โอ้มีแห้งหัวแล้วบัด
เบาสบาย
เบาสบาย ผมสีดอกอ้องามหลายสีผมเพิ่น ผมสีดอกอ้อเพิ่นเอิ้น
อืม งามหลายเนาะ
งามเดี๋ยวเนาะพุ่นน่ะ
ดอกแก้ว
ตัดผมออกแล้วพญาติพญายเบิดแล้วเศร้าไข่ซะเด้อบัดนี้เด้อยายนี่บ่
มันสีธรรมชาติสาธุ
อืม อืมเอาบัดนี้ยายสิอาบน้ำบ่ เซ็ตตัวเอา
บ่อาบแล้วบ่อาบอีก
บ่ผมมันเต็มขนมันเต็มอยู่นี่แม่ยาย
บ่อาบอีกดอก
เอาขนมันเต็ม
เดี๋ยว
กระติกน้ำยายดอนอยู่ไหนโอ้ยเฮียนบ่
ปัด
ยายเสร็จแล้วปรับแป้งให้ขาวขึ้นพูน ไม่ได้สิถูเอาเลขปะเนี่ย <laughs> อันยาว่าขอเอาแห้งก่อน
รอเลย
พี่จุ๋มซื้อไก่จ่อมาฝากแนวมัก ยายกับมักมันนิ่มดีนะยายเนาะ มันคล้ายๆพวกติ่มซำนะติ่มซำที่เคยเอามาให้ยายกินนะแม่
อืม
อันยาก็แล้วๆแล้วเทสีผมมันสิซ่อมส่งเล็กน้อยจ้ะ
อุสระ
อืมงั้นดู
ลกงอกนั่นเนี่ย
บัว สูงเลยที่ได้ซ่อมเนี่ยอันนี้ เมื่อกี้นี่มันดิ้นโพด โอ้รอเถอะวะเป็นตะได้เมียอยู่ได้เนาะ อย่า
หึ
เป็นตะได้เมียอยู่เอาบ่
เอา
อืม <laughs> โอ้แต่แซ่บ แซ่บเวลามากบ่ ชอบไหมวันหลังจะได้ซื้อแบบนี้มาถ้ารู้ว่าชอบเออ
ชอบ ไลท์โซมาก
โอ้ลายสมัติ อืม
ก็จะเลยกิน
มันนิ่มดี อุ่นๆอร่อย
ให้เท่าไหร่หนึ่ง
ยี่สิบห้าบ่
ไม่หนึ่งว่ะ
จ้า
แพงไหมวะ
บ่แพงเลยยายมันนิ่มเด้ มันนิ่มมันบ่มีกระดูกนะ
กระเจาะ
ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยังข้างย่า
กกสีผมครับปกปิดผมงอกครับ
บู เอาเหรอแล้วปกปิดความดอ ผม
โน
อันผมสั้นแล้วสำบายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่น้ำยาหลายโกไปเลย
ไปซื้อเนี่ยร้านลูกไซคู่เสริมเนี่ย
เพิ่นท่วงบ่ผม
เพิ่นเพิ่นเปิดอยู่ใช่ไหม
เพิ่นท่วงทรงผมบ่
โอ้ยครูแม่มครูเสริมอยู่ใส่เลยไหม
เออคู่แม่ ลูกไซเพิ่นเปิดขายอยู่
อัน
ร้านมาเปิดใหม่นะไหม
เออที่ไปซื้อกาแฟมื้อนั้น
ยังว่าร้านครูแม่ม
ได้แล้วครับ เสียงตันเข้มปกปิดผมงอก
หยิบ จับอันอันพี่น้องเอ้ยกล้องอาจสิมีการเคลื่อนไหวนิดนึงเด้ออันผู้ถือกล้องก็บ่ติ่งปานใดนะ
เป็นคนบ่สงบเสงี่ยม
เออก็ดูสิดูสิ
มาเป็นคนเรียบร้อยครับ
เออ ตั้งให้เห็น ให้เห็นเอื้อยข้างในเอื้อยสิเอื้อยกับหลาสิอยู่ในเฟรมกล้อง อันคลิปนี้เด้ออันตากล้องนี่คืออังญ่าเด้อนี่เด้อขั้นตอนนี้นี่
ครับผม
ขั้นตอนนี้คือผู้ถือกล้องคืออังญ่าเด้อค่ะ กล้องอาจสิมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยถึงปานกลางอาจสิแบบว่าบ่นิ่งปานใด <laughs> รอไปพี่น้องเอ้ยสิรอละเด้อ
บลอกเอาไปโพดนั่นเหรอเว้ย
เนื้อมสีผมแล้วก็ไปล้างผมอีกเทื่อนึงเด้อบัดนี้ เอาแมวมานำพี่น้อง
อ่า
เอาแมวมานำ
อัน อันร้านมาเปิดใหม่อ่ะเราเป็นคู่
อืม ว่าสิรอนแข่งแข่งกับเจ้าของร้านค้าล่ะเบิ่งส้มนี่
ร้านมาเปิดใหม่
ง่ายยาก
จ้าแม่เราเป็นคู่
ครูทั้งแม่ทั้งลูกมันแล้วลูกไผ่กับครูลูกชายกับครู ย่ากับครู
อืม
เป็นครูเบิดเฮียน
เป็นคู่ว่าลูก ลูกไผ่ก็เป็นคู่
อืม เพิ่นเว้าเรื่องอัน คนในหมู่บ้านเพิ่นพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับเฮาดอก
อันแม่ผมเป็นคู่ผมก็เป็นคู่คือแม่ผมตัวเออเออ
ครูตัว
คู่ตัว คุยตรู คือดีเลยเป็นคู่บนเฮียน
รับราชการ รับราชการครูใช่ไหม
จ้า พ่อแม่ลูกลูกชายก็เป็นคู่
อืม
พ่อกับแม่ก็เป็นคู่ลูกชายก็เป็นคู่
อืม
พ่อกับแม่ผมเป็นคู่ผมก็เป็นคู่คือพ่อกับแม่ผมตัวว่าซั่น
อืม ก็ถูก
กันว่าจ้า ร้านมาเปิดใหม่
เดี๋ยวเฮาเฮ็ดอันสีผมแล้วๆบัดนี้พี่จุ๋มสิ ซ่อมทรงอีกจักหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ตัดยังบ่ร่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่า อังญ่าเพิ่นบ่ดิ้นปานใดอะนะ
โอ้ยพี่น้อง
คือลิงนี่แหม
บ่จักแม่ลิงติห่วย
<laughs> ผมแหม ไว้สักครึ่งชั่วโมงไม่ต้องไว้นานหรอกว่าผมมันผมว่าอัน สิใหญ่ปานใด เดี๋ยว รอไปพี่น้องเอ้ยถามพี่น้องดูพี่น้องเอ้ยเอาอย่ารอไป
รอไปพี่น้องเอ้ยเป็นตาได้เมียน้ำบ้านน้ำเมืองก็บ่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าตกลงเพิ่นถามว่าอังยาตกลงสิอยากได้เมียอยากได้ผัว
อยากได้เมียครับ
บอกพี่น้องหาให้เนี่ยนะ
หาให้ในพี่น้อง
อืม <laughs> โอเค
โอเค fertig
แฟตตี้
แฟ
finish
finish fertig
เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้เบิ่งสิเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อน้ำตาลเข้มค่ะบ่อยากเฮ็ดสีอื่นดอก มันสิซิ่งโพดอะนะ
ว่าแมน
แม่นหยัง
อันมันสิตืมตดเหม็น
ตื่นว่าฮอดตดเหม็น
แห้งผู้ให้มาตืมตดเหม็น
อัน request ตาม
แน่พี่น้อง
request เด้อพี่จิมมี่เพิ่นบอกว่าขอลงทรงสูง แต่ว่ามันต้องเก็บท้ายทอยท้ายทอยต้องเก็บก่อนเพราะว่าเพิ่นว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นดิ้นพี่จุ๋มได้ปล่อยเพิ่นเป็นอาบน้ำซื้อโค้กมากินกินข้าวมีแห้งก่อนนี่หาเช้าดิ้นกันก่อนนะนี่แหละเดี๋ยวรอเบิ่งสีแล้วผมแล้วเดี๋ยวเสร็จผมรอๆให้เบิ่งนะจ๊ะช่วงช่วงภาคพี่น้องรออังย่านสีผมเสร็จก่อนค่อยสีอันล้างผมให้เพิ่นช่วงช่วงเนี้ยช่วงภาคอะอ้ายกับน้องพุ่นนะอ้ายกับน้องพากันเคลียร์ขินกวดไปล้างเนี่ยสิแล้วอยู่ดอกผู้ใดเสร็จผมตัดผมยายไข่รับแล้วกินให้กินข้าวแล้วอืมเอาแล้วอยู่ดอกบ่ต้องไปง้อไผเลยสองคนเอ้ยน้องอ้ายกับน้องแล้วอีหลีอังย่าน่ะมันเบิ่งอยู่ซื่อใส่บ่ได้เพิ่นคนขี้คร้านเอาที่เธอมักก็สิเอาไป
มันจืดแล้วนี่แหม
เออหม้องนั้นมันจืดน่ะเออนั่นน่ะเอ้ยคักแล้วบัดนี้บ่ต้องย้านจื้นแล้วแท้ๆขอบคุณขอบคุณเด้อผู้เพิ่นเมตตาเนาะคันได้อีกจักสองรถนี่ดีเลยเป๊กเลยได้จักสองรถนี่เต็มนี่เลยเต็มมันเลาะนี่เลยหมองมันจืดนี่เนาะคันได้สองรถเอาได้ว่าอีกสองคิวนี่สองคิวสิได้แท้จากไอ้ไอ้หมองเตียงนี่ฮอดหมองครัวเลยสองคิวเด้อคิวละหกร้อยห้าสิบเป็นบ่ยาย
พันพันสามนั่นนะ
อ๋อสองคิวนี่พันสามเด้อบอกบุญเด้อผู้อยากเฮ็ดบุญนำเด้อ
เอาเจ้า อันนั้น
มาเด้อมาเด้ออันบุญนะบ่จำเป็นต้องเฮ็ดอยู่วัดเด้อจ้าเฮ็ดน้ำอาน้ำพี่น้ำน้องน้ำอันคนเพิ่นนั่นบ่พร้อมนี่บุญคัก
นั่นก็จุ่มเขาเจ้าออกกันสามคนนั่น
โอ้มันออกกันสามคนว่าซั่นเขาเจ้านี่
ที่ละสี่ร้อยห้าสิบ
เออโอสาธุเอาซอยกันซอยกันผู้ผู้ผู้เพิ่นอันสมทบทุนมาเพิ่นก็ได้บุญอันซุ่มแก่หินอยู่นี่ก็ได้บุญคือกันเด้อ
เพราะนั้นเขาเจ้ามาเห็นน้ำกัน
จ้า
มาเห็นน้ำกันเลยว่าออกซอยกันเอา
อ๋อโอ้ยขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเพิ่นดีเนาะ
ออกคนละสี่ร้อยห้าสิบก็ได้สามได้สองคิวได้
จ้า จ้า
หมวกไม่ใส่วะ
ห้ามเหลือ ป้านคือหมูหายแท้ เหลือ พี่จุ๋มมาเจ้าไปโพด
โอ้ก็ส่งไม่ลุยแต่ว่า
ฮะ
ก็ส่งไม่ลุยแต่ว่า
You know มีลุย
No โอ้ลืมนั่งกับทางทาง มาสงบเสงี่ยมเลย มาเลยท่าทาง ภาษามาไอ้บออารมณ์รออยู่อ่ะฮะ
โอ้เฮ็ดปุยลุยอยู่ คือแล้วคือแล้ว
อารมณ์รออยู่อ่ะฮะ
เออนางไฟห่างพร้อมพี่น้องพุ่น ธรรมดาได้พุ่น อืม
บ่จังลูกเครื่องบ่
คือหยัง
เครื่องหญิงเครื่องชาย
เอาวันขึ้นผีขึ้นค่อนบ่
ไอ้รูปรออยู่อ่ะฮะอ่ะฮะ Fishing บอริล่า มันคงผีคงคน พี่จูนอยู่ความจริงมาแวว มันยังโหลดมาแล้ว
เดี๋ยวจะเก็บนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับผม
เปื่อนแล้ว
ว่าทรงผมกันเลยบอกให้จังหน่อยเด้
อันนี้คือเซตทุกกระบวนการทำสีผมนะคะ เป็นน้ำตาลเข้มนะคะวันนี้
ครับผม
ส่วนทรงผม
เอาเททิมแล้วพี่จุ๋ม
ทาง Fc อเมริกา request มาว่าขอลงทรงสูง เพราะว่าอังย่านี่เพิ่นอาบน้ำดุนะ อาบน้ำเออ
กระสามกระสามเดือนเทื่อนึงอยู่ได้หรอ
อาบน้ำดุ
เฮ้ย
อาบน้ำดุนะพี่น้องก็เลยว่า
ใครอยู่บนปีละเทื่อ
บ่ต้องไว้ไว้ยาวไว้สั้นๆอันดูนนเพียตัดอันน่ะ
ตะกี้ตะกี้ปีละเทื่ออีหลีสองปีเทื่อ
เรียกว่าเป็นซิป
โอ้ยไอ้กาย
เดี๋ยวความจริงเขาบอกเล่นบ่
เออ
อันบ่แมน ก็ห้าปีเทื่อนึงอยู่ได้หรอ
เฮ้ย
ตากล้องค่ะเชิญด้านหลังค่ะ มาค่ะมาดูนะคะไอ้ลากล้อง
Come on
เออ come on
fishing
อันนั่งแบบนั่งซื้อโอ้นายแบบว่าพีทขอโทษ
เว้ย คือทางแท้
อืมนายแบบเพิ่น
น่าสิหำเปียก
อันไทยถ้อยนี่ชุดกำลังอันอันสร้างอะเด้อว่าเพิ่นบ่ค่อยติ่งอะนะเพิ่นบ่ค่อยดิ้นอะนะปานใดน่ะเพิ่นอยู่ดีหลายนะคะได้ส่ำนี้ล่ะ
ครับผม I am sorry
อืมรอเถอะวะ
โอ้พี่ไก่
เป็นตาในเมียบ่อ้าย
จ้าจ้าจ้าคือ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 
ชิดใส่เลยวะ คือบ่
อืม บ่ได้อืม รอรอรอ
บ่รอกัน
เอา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  เอาหยัง
เอาไปโพดท่านเลย
<laughs>